คุณไมค์ครับ นี่เป็นงบทั้งหมดที่ใช้เบิกวัสดุก่อสร้างทั้งหมดของเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยว
แล้วตอนนี้สร้างถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ได้ประมาณ 60% แล้วครับ
โอเค
คุณไม้คะคุณไม้เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่อะไรกัน แนน ใจเย็นๆค่อยๆพูดก็ได้
คือว่าคนงานก่อสร้างที่ชื่อตานะคะเกิดอุบัติเหตุตอนทำงานไม่ระวังเลยตกลงมาจากชั้น2ค่ะคุณไม้
ฮะ อะไรนะ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาอยู่ที่ไหน
เห็นว่าตอนนี้อยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างค่ะ เห็นว่าขาหักด้วยนะคะคุณไม้ฉันนี่เห็นเต็มสองตาเลยค่ะ คุณไม้คะเราต้องทำยังไงกันดีล่ะคะ
นี่พวกคุณทำงานกันยังไงเนี่ย ฉันก็เตือนพวกคุณแล้วว่าให้ระวังความปลอดภัยของคนงานก่อสร้างให้ดีแล้วทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้อีกล่ะ
ฉันผิดไปแล้วค่ะคุณไม้ ขอโทษด้วยนะคะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวคุณรีบเอาเงินนี้พาคนงานไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเดี๋ยวบริษัทจะจัดการให้ทีหลัง
ได้เลยค่ะคุณไม้คุณไม้วางใจฉันได้เลยนะคะ เรื่องนี้ฉันจะจัดการให้มันเรียบร้อย รับรองว่าไม่มีพลาดเป็นครั้งที่สองแน่นอนค่ะ
ไปเดี๋ยวเราแวะไปดูคนงานก่อสร้างคนนั้นหน่อย
ได้ครับคุณไมค์
โอ้ย โอ้ย ขาฉัน โอ้ย
นี่ตาล คุณไมค์เขารู้เรื่องที่แกตกลงมาจากไซต์งานก่อสร้างแล้วก็ ขาหักแล้วนะ คุณไมค์ก็เลยให้ฉันมาดูว่าแกเป็นอะไรบ้างน่ะ
ขอบคุณนะครับคุณแนน
คุณไมค์ยังฝากค่ารักษาพยาบาลมาให้แกด้วยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะเงินค่ารักษา 1,000 บาทถ้วน รับไปสิ
หัวหน้าครับ ทำไมคุณไมค์ถึงให้ค่ารักษาผมแค่ 1,000 ล่ะครับ เงินแค่นี้มันจะไปพออะไรล่ะครับ เดี๋ยวนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ ค่ารักษานิดหน่อยๆก็ปาไปเกือบหมื่นแล้วนะครับ ผมขอร้องล่ะครับหัวหน้า ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยไปแจ้งคุณไมค์ให้ผมอีกทีนะครับ
เรื่องมากนะแก คุณไม้ให้แกไปตั้ง 1,000 บาทมันก็ดีแค่ไหนละ เป็นแค่ คนงานกระจอกกระจอกเนี่ย สารแหน่ไม่เข้าเรื่อง
คุณแนนครับแต่ว่าผมไม่มีค่ารักษาพยาบาลแล้วนะครับ
โอ๊ย แกก็ ไปใช้สิทธิประกันสังคมของแกสิจะมาเซ้าซี้อะไรน่ารำคาญ อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรแกไว้ให้นะ ถึงวันนี้แกจะสิ้นลมหายใจไปแล้วก็ชีวิตแกก็มีค่าแค่ 1,000 บาทเท่านั้นแหละ จำไว้ แกจะเอาไม่เอามันก็ เรื่องของแก
หัวหน้าครับ ผมยังมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลอยู่นะครับ ลูกเมียผมอีกอะครับ ถ้าขาผมรักษาไม่หายแล้วต่อไปผมจะทำยังไงล่ะครับ หัวหน้าครับ ผมขอร้องล่ะครับหัวหน้าช่วยผมด้วยนะครับ นะครับ นะครับหัวหน้า
โอ๊ย แกจะพูดมากหาพระแสงอะไรน่ารำคาญฉันก็บอกแกแล้วไงค่ารักษาแกก็ได้แค่ 1,000 บาทเท่านั้นแหละ แกจะเอาไม่เอามันก็เรื่องของแก
คุณแนน ใครให้อำนาจคุณ จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลแค่ 1,000 บาท
คุณไมค์มาได้ยังไงคะ
ฉันมาได้ยังไงน่ะหรอ ฉันก็เดินมาน่ะสิ และถ้าวันนี้ฉันไม่ได้มาเห็นกับตาฉันเองแล้วก็ ฉันก็ไม่รู้ ว่าคุณทำกับพนักงานของฉันแบบนี้ คุณเดีย เดี๋ยวคุณช่วยพาน้องเขาไปโรงพยาบาล ส่วนค่ารักษา คุณก็จ่ายให้น้องเขาด้วย อ๋อ และอย่าลืมจ่ายเงินค่าชดเชยให้เขาด้วยล่ะ
ได้ครับคุณไมค์
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
รีบไปสิเดีย
ครับ
คุณไมค์คะ คุณไมค์ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณไมค์คิดนะคะ
ได้ ถ้างั้นคุณก็อธิบายมาสิ ว่าเมื่อกี้ที่คุณพูดว่า แม้เขาจะสิ้นลมหายใจ ชีวิตเขาก็มีค่าแค่ 1,000 บาท มันหมายความว่ายังไง
คุณไมค์คะ ที่ฉันทำแบบนั้นลงไปเนี่ย ฉันแค่อยากช่วยบริษัท save ค่าใช้จ่ายนะคะ
อยากช่วยบริษัท save ค่าใช้จ่ายน่ะเหรอ ฉันว่า คุณคิดอยากจะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองมากกว่าละมั้ง ในชีวิตของฉันเนี่ยเคยเจอคนมาตั้งมากมาย แต่ฉันไม่เคยเจอใคร ที่โหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนคุณเลย ถ้าเกิดคุณทำผิดเรื่องอื่น ฉันจะไม่ว่าอะไรเลย ยังให้อภัยได้ แต่นี่ คุณกลับเอาชีวิตคนอื่นมาล้อเล่นแบบนี้ ฉันไม่เห็นด้วย เดี๋ยวคุณตามฉันไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปขอโทษเขาด้วย
อะไรนะ คุณไมค์จะให้ฉันไปขอโทษกรรมกรกระจอกกระจอกแบบนั้นเหรอคะ ไม่หรอกค่ะ
ทำไม กรรมกรแล้วมันทำไม กรรมกรเขาก็ใช้สองมือสองเท้าในการทำมาหากิน ถ้าเกิดไม่มีกรรมกรพวกนั้น ห้องทำงานของคุณจะมาจากไหน บ้านที่คุณซุกหัวนอนจะมีได้ยังไง
คุณไมค์คะ
ได้ ถ้าคุณไม่อยากไปขอโทษเขา งั้นตอนนี้ ฉันไล่คุณออก
อะไรนะคะคุณไมค์ คุณไมค์จะไล่ฉันออกเพราะไอ้กรรมกรกระจอกกระจอกคนนั้นเหรอคะ
แนน คุณฟังฉันให้ดีนะ ทุกโปรเจกต์ และทุกโครงการก่อสร้างของฉัน ไม่จำเป็นต้องมีหัวหน้าแบบคุณก็ได้ ในสายตาของฉัน พวกเขายังมีความสำคัญมากกว่าคุณซะอีก
นี่คุณไมค์
อ๋อ ใช่สิ คุณเอาเงินคืนมาให้ฉันด้วย แล้วก็ไสหัวไปจากบริษัทฉันได้ละ